สวัสดีสวีดัสกับทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Last Day Last Day on Earth นะคะ ว่าจะมาเล่น อี พี สองนะ โอเค คิดว่า เออ เราก็เข้ามาเล่นแล้วสักนิดนึง ก็ไปฆ่าคนมาประมาณ เออ มั่นใจที่สุดก็คือเกมนี้มันเล่นกับคนไทย เออ ใช่แล้ว อ่า อันนี้ต้องการอาบน้ำก็จริงนะคะ แต่ว่ามันต้องมีน้ำสองขวดไง เดี๋ยวเราจะออกไปหาของกัน เป็น เพิ่งรู้ว่ามันเป็นเกมแนว Survival เล่นได้แบบนี้เลยก็ได้นะ อืม เราก็ทำเนื้อมาแล้ว ไปหาของก็เยอะแล้ว อันนี้ได้เท่าไหร่แล้ว อันนี้เหรอ โอเค ตอนนี้หิวไหม คือรู้แล้วว่าค่า ค่าแบบจะดูได้ยังไงว่าเราหิวน้ำกับหิวข้าวนะตรงนี้นะคะ คิดว่า เออ น่าจะใช่ เนี่ย ดู <laughs> เอ๊ะ เกงในสีแดง เนาะ ชอบชุดนางมากเลย ชอบหมวกเลยที่สุด หมวกสวยมาก เราก็ได้อุปกรณ์การฟาดคนมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ อุปกรณ์การทำลายซอมบี้ นี่มีไม้พายเรือ โอ้โห ไม้ฟาด กับไม้อันนี้นะคะ ที่ได้มา ก็ เออ ก็ว่าน่าจะใช่ น่าจะใช้ตัวนี้แหละ ใช้ขวานก็ได้ แต่ว่า ไม่ได้คราฟขวานไว้วะ ขวานมีไหมวะ หิวน้ำ โอ้ย ใช่เหรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปหาน้ำให้ก่อน มีน้ำในนี้ไหม ไม่มี อันนั้นมันอาหารกระป๋อง น้ำหมดแล้วอ่ะ กินอย่างอื่นก่อนได้ไหม แล้วมันจะเพิ่มไหมวะ เพิ่มอยู่ เพิ่มอยู่ โอเคกินให้เพิ่มน้ำดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะตายเอา อ่ะ เดี๋ยวบอกว่า part นี้เดี๋ยวจะพาไปข้างนอก เดี๋ยวเราไปกันเถอะ ชิ้นส่วนยานพาหนะ กลุ่มทหารได้ทิ้งบังเกอร์ของตนอย่างรีบเร่งเหรอ ดังนั้นที่นั่นยังมีชิ้นส่วนต่างๆเหลือนะคะ โอเคเราจะไปที่ไหนดี นี่ไหม เพราะว่า เลเวลสิบห้าขึ้นไปโห เราเลเวลเท่าไหร่วะเลเวลหกเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทาง เราไปทางนี้แล้วเราก็ทางนี้เหมือนเดิมแหละ มีสลับบัญชีได้ด้วยนะ สลับตัวละคร ก็อยากทำอยู่ อืม ตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกา องศาประมาณสิบหกองศา ซอมบี้ โอเค เลือดแค่สี่สิบตีครั้งเดียวตายแน่นอน นี่ ไหนดูกล่องดิ มีอะไรบ้าง คือถ้าเราเล่นแบบนี้มันก็อันนั้นดี นี่ไงน้ำ เอาเก็บก่อน เราของเยอะจังเลยวะ เราจะทิ้งอะไรดีอะ ผลไม้ไหม เออ ทิ้งผลไม้ เอานี้เหมือนกัน เพราะว่าเราจะเอาไปซ่อม เอ่อ เอาไม้ไว้นี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาใหม่ได้ อืม นี้ โอเค ของเต็มแล้วอ่ะ เราจะไปล่าสัตว์ มีเนื้อเหมือนเดิมแหละ อืม เดี๋ยวเราจะอ้อมไปตีซอมบี้ตัวนู้น โอเค เลือดสี่สิบไม่เป็นไร ตายง่ายดิ ตอนนั้นล่ะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไป ค่อยๆอ้อม โอ้ย ไอ้นี่หมา ฟาดหน่อยนะ นี่ ตอนเราเล่นอยู่เราก็เจอน้องหมาเหมือนกันนะคะ หมาแบบหมาเดินตามเรานะ ไม่ใช่หมาแบบแบบนี้ เพราะว่าถ้าอันนี้เราเจอแล้วจะน้องเขาจะล่าเราเนาะ เดี๋ยวค้นดูของก่อน อยู่ไหนบ้างวะ มีอันนี้อาหารกระป๋อง เมื่อกี้เราไม่ได้เก็บมาหรอวะ อ้าว เหรอ กาวด้วย อืม น้องย่าไม่ได้ช่วยอะไร เอามาก่อน ช่วยอยู่แต่ว่าเราอยากเอากลับไปไหม ก็อยากเอากลับนะ แต่ว่า เออ เดี๋ยวเราเก็บหินเองก็ได้นี่ เออ ไม่เป็นไร อืม อันนี้ก็สำคัญนะเนี่ย อืม จะทำยังไงดี ถ้ากินอันนี้ล่ะ โอเค ขอบคุณ <laughs> น่ากินอย่างเยอะมากอะ โอ้โห มีกล่องตรงนั้นอีกแล้วเหรอ กล่องเยอะจังวะ โอ้น้องเจอกูอะ ต้องกดแช่นี่หว่า เดี๋ยวพันแผลก่อน โอ้ ของเต็ม สุ่มสุ่มสุ่ม โอเคเก็บกล่อง ไหนดูซิว่ามีอะไร ยืนเฝ้าเหมือนแบบเจอของเยอะขนาดนั้นน่ะ โอ้โห มันก็ใช่แหละ เดี๋ยวมีไฟฉายด้วยเหรอ ใช้ได้ไหม อืม ทิ้งอะไรดีล่ะ ไอ้นี่ก็สำคัญนะ เดี๋ยว เชือก ไม่ใช่เชือกสิ เอาเมล็ดพันธุ์เราก็ต้องเอาไปปลูกไง ประเด็นน่ะ ยังไงวะเนี่ย ตัดสินใจเลือกของยากมากเลย อืม ไฟฉายเนี่ยเรายังไม่เคยเอามาเนาะ เดี๋ยวเราจะทิ้งหญ้าไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราหาใหม่ อืม มันมีอะไรใกล้หมดแล้ววะ อันนี้นะ แต่ว่าเราไม่ ไม่กล้าทิ้ง เมล็ดพันธุ์เหรอ อืม ก็ได้ เพราะเราต้องการของสำคัญเพื่อกลับไปแค่นั้นแหละ ไป เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเราดีกว่า เราก็ไปสร้างของ หาของเล่นกัน เฮ้อ กล่องเยอะก็จริงนะ แต่ว่าเรายังเดินไม่ทั่วเลย ยังไม่ได้เดินไปทางโน้น ดูที่พิกัดด้วยนะเนี่ย เนี่ยเจอตัวละ อีกสองตัว มันไม่เร็วเท่ากับมีดอิโต้งที่พกอะ <laughs> มันไม่เร็วจริงๆเลยเนี่ย เอาไม้พายฟาดได้ไหม โอ้ยนี่ไงเจออะไรอีกแล้ว อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เยอะจริงๆเลย หมดแล้วนะ หมดแล้วเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย มาเก็บเลเวลแล้วก็ไปแล้ว หมวกเราพังแล้วอ่ะ อืมอยู่ในเวลาสั้น ไปแย่งเขามา <laughs> นิสัยแย่จังวะ ไปกันเถอะครับ เร็วๆ เร็วๆ อะไรอะไร มาเล่นเกม The Sims ยังไงงั้น อันนี้เขาบอกว่าให้ไปดูที่เครื่องบิน เครื่องบินอยู่ตรงไหนวะ ลืม เอาตรงนี้ อีกห้าสิบเก้านาทีเขาจะเปิดให้เราไปได้ใช่ไหม ไม่รู้ เออ ไม่รู้ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้มาได้นี่ เฮ้ย น่ามา นี่ล่ะ อันนี้ก็น่ามา ใช้ประมาณสิบแปดวิเพื่อจะเดินถึงชาติหน้า ไหนเดี๋ยวเราลองดูสร้าง เอ้ย ขอลองใช้อันนี้ดูนะ ลองสิ ตกลง เพื่อนเล่นกับอะไรล้นจะเจอคนฟรีเพื่อตัวละครได้เหรอ ยังไงวะ ไม่เป็นไร เราก็จะมาที่นี่ วิ่งมา อืม ตรงนี้ยังไม่เคยมาเลย รู้แค่ว่าน่าจะมีหินเยอะ ตรงนี้นะ ออโต้ระดับสิบ ตรง ตรงนี้ อะไรวะ แล้วทางนี้ไกลกว่า หรือเปล่า ไม่รู้ เล่นไปเล่นไป ตอนนี้เวลาเที่ยงสิบสามนะคะ ในเกมนะไม่ใช่ของจริงแล้วของจริงถ้าเที่ยงสิบสามนี้คือจะแบบหิวข้าวแล้วตอนนี้ อ่า เร็ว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  loading เอ้ยนี่ไง อันนี้ก็ว่าอยากคุยอยู่คุยอะไรดีวะ สวัสดี อีกสิบเจ็ดนาที อืม information โอเคได้ของกลับมา เนี่ย เราจะเอามาซ่อมไอ้ตัวเนี้ยนะคะ อืม เราขาดไอ้ตัวเนี้ยแหละ นี่ ซื้อ วิทยุเข้าถึงเพื่อซื้อขาย คุณได้ประกอบชิ้น ชิ้นส่วนวิทยุแล้ว ตอนนี้แบะ ตอนนี้ก็เพียงแต่รอให้มีคนติดต่อ ได้เหรอ หาขึ้นดิ หาขึ้น หาขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีใครอยู่ มีใครยังไม่ตายไหม ฉันมีสิ่งของใหม่ๆมาขายแล้วตอนนี้ งั้นเรามาคุยกัน โอเค เราก็ตอบไปว่า งั้นเรามาคุยกัน จะให้เจอคุณได้ที่ไหน ฉันจะรอที่จุดเดิม นำของพวกนี้ติดตัวมาด้วย โต๊ะสำหรับงานไม้หนึ่ง โต๊ะสำหรับตัดหินหนึ่ง อ๋อ แปลว่าเราต้องทำ quest เพื่อจะได้รับเงินมาเพื่อซื้อของเนาะ อืม เหมือนเราเป็นคนมาขายของประมาณอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องโต๊ะไม้ โต๊ะสำหรับงานไม้ โต๊ะสำหรับงานไม้เอาอันไหนดีล่ะ โต๊ะนี้เหรอ เก็บโต๊ะตัวเองได้เปล่า <laughs> เพราะว่าเราก็มีแล้วหนึ่งใช่ไหม เก็บ ของเต็ม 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 แป๊บหนึ่ง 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 แป๊บออกออก อืม นี่ เดี๋ยวเอาของออกก่อน เขาบอกว่าให้ไปเจอที่เดิมที่ไหนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่ง เราจะเอาของเก็บ จะเก็บไอ้ที่ไม่ ไอ้ที่สำคัญไปทำไมวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง ลากก่อน อืม ผ้าพันแผล อาหาร สำคัญคืออาหารที่สุด อันนี้ อันนี้ น้ำ อันนี้น่าจะเป็นอาวุธนะคะ อาวุธสำหรับเลเวลหนึ่ง อันนี้กาว อืม เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ก็แล้วกัน สำหรับทำหินไหนดูดิ ตัวไหนนี่ สำหรับตัดหิน ตัวไหนเหรอ อืม ตัวไหนอะอันนี้ช่างปืน อันนี้รถยนต์แน่ แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 ย้อน ตามสถิติ จะสามารถได้ยิน รหัสที่ ลบ อ๋อ หลบภัย อันนี้รหัสหลบภัยนะคะ คือ สองหนึ่งห้าสองห้า นะคะ สองหนึ่งห้าสองห้า โอเค จำได้ จำได้อยู่ เดี๋ยว เราว่าเราสร้างรถได้แล้วนะ แป๊บหนึ่ง เออ นี่ แต่เราไม่มีไอตัวนี้นะคะ แท่ง เหล็กแท่ง เราหาไม่ได้ อันนี้น็อตเรามีเยอะ ไม้มีอยู่ แต่ไม่เอามา ตัดหินนอนต้องเลเวลสิบสี่นะคะ เผื่อเราจะได้ เราต้อง ต้อง ตัดไม้ ตัดไม้แถวบ้านตัวเอง อืม ทำไมต้นไม้มันเยอะจังวะ นึกว่าตัดไปแล้วนะ มีเดี๋ยวดูก่อนว่ารอบๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งก็แล้วกัน ไอ้ที่ตรงที่หินเยอะๆเนาะ คิดว่าน่าจะมีของให้อยู่เลยมั้ง ไม่รู้ อาวุธก็ไม่ได้เอาไปเยอะ อาหารก็ไม่ได้เอาไปเยอะ ว่าหิวไหมก็เริ่มหิวแล้วแหละ <laughs> ทั้งตัวจริงทั้งในเกมน่ะหิว เขาให้มาส่งที่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าของเรายังไม่ครบเลยเรา หรือว่าเขาให้ไปส่งทีละอย่างเหรอ ได้เหรอ เดี๋ยว เราจะมาทางนี้ก่อน ถ้าเขาบอกว่า เดี๋ยว ตรงนี้ใช่ไหม วิ่งไปเลยสิสิ ไปหาของแน่เลย อยากไปอยู่เดี๋ยว มาที่นี่ก่อน เครื่องมือในการตัดไม้ หรือเก็บแร่ คุณจะต้องมี พวกเล็กๆหรืออีเตอร์ ยังไงอะ มีไม้กับหินอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเราลองใช้ไม้พายดิ โอเค โอ้ไม้พายอันใหญ่มากแม่ โอเค เรามาหาของ อ้าว หิว แครอทหมดแล้ว เก็บดิ อืม เราต้องฆ่าตัวที่ไกลที่สุดตัวนี้ก็แล้วกัน แล้วก็อ้อมฆ่าตัวนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าคิดว่าถ้าฆ่าตัวนี้ ถ้าเราไม่ฆ่าตัวนี้ก่อนตัวโน้นมันก็ อ๋อ อันนี้น้องหมา หมาป่าสีเทา เก็บเนื้อน้องเลยวะ เดี๋ยวจะไม่มีของกินละ ยังไง หันหลังพอดี เลือดสี่สิบงั้นเหรอ เราเป็นคนซุ่มโจมตี มีกี่ตัววะเนี่ย สองตัว ถ้าฆ่าตัวนี้ตัวนั้นก็จะวิ่งมาใช่ไหม ไม่วิ่งวะ ไม่วิ่ง เราก็จะตะล่อมไปทางโน้นก็แล้วกัน ห่างน้องที่สุดแล้ว <laughs> คือเป็นการซุ่มที่ช้ามาก อะไรวะเนี่ย ชึบชึบชึบค่อยๆค่อยๆ ตอนนี้มองแต่พิกัด มองแต่พิกัด โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย ฉันจะลุกขึ้นทำไมเนี่ย ไหน มีพันแผลใช่ไหม อันนี้เขาบอกว่า เออ อันนี้ควรมั่นคงหน่อยกระเพาะเนี่ย อยู่นานๆหน่อยลูก ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ เอ็ม พี ซี น้องหมา ทำอะไร ทำอะไร เฮ้ย เดี๋ยวขุดหิน ถ้าเราฆ่าเขาเราจะได้กางเกงไหมวะ เอาแล้วความชั่วมันบรรลัยอีกแล้ว <laughs> ความต้องการนางอยู่ไหนไปไหนแล้วเนี่ย ออกไปจากที่นี่หรือยังเนี่ย วิ่งไปเหมือนจะไม่เจออะไรนะ แต่มันก็เจอ อืม เห็นกล่อง ใช่กล่องตัวเดิมไหม ไม่ใช่ วาง อ่า กล่องตัวเดิมอะไรวะ เรามาตรงใหม่แล้วเนี่ย อุ้ย นั่นไง ว้าว มีน้ำ มีกราว มีค้อนให้ด้วย ตะล่อม นั่นมันมีอะไรวะ มีเชือกเหรอ อย่าทำร้ายผู้หญิง ใครบอกให้เจ้าทำร้ายผู้หญิงอะ แกะกล่องดิ อู้ ของเยอะนะเนี่ย ขอหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อนนะ คือว่าเราแบ่งกันไป เอิ่ม น็อตก็อยากเก็บไอหินในนี้ เดี๋ยวค่อยมาเอานะ ให้คนอื่นเขาเอาไปก่อน มีแต่ของอยากได้เนี่ย เพราะว่าของ ของที่คิดว่ามันไม่สำคัญมันก็สำคัญนะนะ เอามา กาแฟเหรอ ใช้ได้ไหม ขอกินแล้วนะ อยู่ไหนวะ คนเมื่อกี้วิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย นี่กวาง ไม่ใช่ คนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ ไปช่วยอยู่เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ออกจากแมปอะ กลิ่นสาบมนุษย์อะไรเมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะเนี่ย ขอโทษก็แล้วกัน อยากได้กางเกง ไหน ไม่มีกางเกงเหรอ อ้าว แล้วเมื่อกี้มันบั๊กไง ใส่หมวกก็ได้เท่ๆไว้ ขอ เดี๋ยวเราจะขุดหินแถวนี้ก่อน ขุดไปเราก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีมะ ของเต็มอ่ะ เอ้ย อยากได้ อยากได้ อยากได้กางเกง เก็บเพื่อดิ ไม่ได้ กลับก่อนก็แล้วกัน บ๊ายบาย see you again ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ถ้าตายที่อื่นจะไม่เจอซากตัวเองนะ เพราะว่ามันจะไปที่ใหม่เรื่อยๆอ่ะ เออ ก็เลยบอกว่าอยากตายในบ้านดีกว่า ไปเจอที่อื่นนะ อันก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยว part หน้าจะพาไปที่ เอ่อ ซากเครื่องบินตกก็แล้วกัน เพราะคิดว่าตรงนั้นน่าจะมีซอมบี้เยอะ เสียงมันแบบติดต่อสัญญาณได้แล้วอะ แสดงนี่ ตรงนี้มาได้เหรอ อุ้ยตรงนี้มาได้ คือมันกำจัดเวลาได้นะคะ อืม ตรงนี้ก็ยังมา ตรงนี้ก็ยังมา มาหาของ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปกันเพียงแต่จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปละ